สบายดีพี่น้องพ่อและแม่ทั้งหลาย ทั้งคุณตาคุณยาย ผู้ที่มาเบิ่งเบญจมาสไตล์ข่อย <laughs> มาอีกแล้ว ยายเบญจมาพ่อกระเทินพี่น้อง บ่ได้เด้กินข้าวนี่นะ ข่อยต้องเอิ้นผู้เจ้ากินเนาะ เพราะว่า <coughs> เพราะว่าหยัง เพราะว่าข่อยยาม <laughs> ข่อยยามข่อยย่านแต่ผู้เจ้าบ่ได้กินนั้น ว่ามื้อนี้ข่อยกินข้าวกับอีหยังโอ้ย อ่อมเอ็นงัวใส่หน่อหวายพูดแล้ว <laughs> แปลก แล้วแต่จะเฮ็ดเมนูไปเนาะ เว้าหลายใหญ่ห้าง กดติดตามกดไลค์กด ซับสไครบ์ให้ยายเบญจมานี่เด้อจ้าเด้อ มีหยังดอกพามากิน แต่พวกเจ้าเฮ็ดคลิปกินเขาเจ้าก็พากินเนาะเขาเจ้าก็มีแต่กินคือกัน <laughs> เคล็ดลับเนาะ ผู้หูว่า ผู้หูแล้วก็แล้วเนาะเคล็ดลับของเบญจมาเด้อเฉพาะของเบญจมาเนาะ เอ็นงัวน่ะ มันเหนียวมันหยามันต้องต้มโดนนี่พี่น้อง อืม เอาไปขัวตะกอน ขัว ไม่ต้องเอาน้ำใส่ ขัวแล้วก็ยืนคนนี่เด้ออย่าเฮ็ดคือข่อย ยืนคนขัวไปข้างนั้นน่ะกับหน้ากับหนัง มันเอ็นมันเหลือง จนไฟ ไฟหม้อน่ะเป็นสีเหลืองเลยเอาน้ำใส่น้อยหนึ่ง น้อยเดียวเลยแล้วก็คั่วคั่วไป คั่ว <coughs> น้ำมันแห้งกับน้ำอีกใส่น้อยหนึ่งก็คั่วไปอีก นี่หนีจากมันเลย คั่วอยู่กันล่ะ ของเสียสามเตีย แล้วไข่ลงนั่น เกลือลงน้อยเดียวอย่าใส่หลายเลย มันจะมาใส่หลายมันเลยเค็ม <laughs> แล้วเอาน้ำ ต้มไว้อย่างน้อยนึงมันโดนเลยพี่น้อง จะมาเห็นมันโดนเลยฟิล์มเอาว่ามักแบบใด แบบยำกุ๊บกับกุ๊บกับหรือว่าแบบเปื่อยเลยนะ เนี่ย ง่ายๆนี่เป็นจะมากตรงเป็นชั่วโมงสองชั่วโมง บ่ชั่วโมงสองชั่วโมงยังไงเนาะบ่หันเนาะ <laughs> ต้มเอ็นเป็นทวนเนาะนี่ก็โดนตัว มีสาหร่ายจักหน่อยดีเนาะพี่น้องเนาะ ลงไปเฮ็ดเด้อ <coughs> บ่โดนดอก อ้อมเอ็น งัวก็ได้แป๊บเดียว ไปพ่อนอไว้ ไม่จองฝืดคือพ่อหมู่เพิ่นให้มา เรื่องมาอ้อมใจ ไม่ใช่น้ำแบบย่างหรอก เรื่องมันข่อยบ่ได้กิน <laughs> กล้าเบิ่งแต่เขาเจ้าอะไรตัว <laughs> เกลียดมันข่อยบ่ได้กิน มื้อนี้มันจะมาเจ้าคืองามแต่ อืมข่อยยังสิงามขึ้นไปขึ้นไป เบิ่งย้อยผมข่อย <laughs> มันสิขึ้นไปขึ้นไปละแม่เนาะ ว่าสิกินเผ็ดๆเนาะมันจะมาใส่เผ็ดหน่อยนึง เลือกสตรอเบอรี่มาเนาะล่ะ เดี๋ยวป้าผู้เจ้าปลูกสตรอเบอรี่กินข้าวแล้ว ตอนนี้กินข้าวจังน้อยกันเนาะ ห้องทองกันแต่ว่าฝนตกได้มั้ยเนี่ย ฝนตกเหมาะกับการปลูกสตรอเบอรี่ไม่ได้ปลูกกับซ้อมตามตาย ปลูกไว้เป็นกายปีกายเป็นพันก็ต้นเนาะ สั่งมาหาร้อยต้นจ้าสิพ่อบ่พ่อดอก พ่อบ่พ่อหมดนี่ก็เอาละ หญิง เธอเขามาเบิ่งถามเธอก็อย่าว่าฉันละหญิง <laughs> ขอเอิ้นหญิงเนาะคุณแจ็ค เพราะว่ากันเนาะเฮา <laughs> ไปกินกับนอนยายเบ็ดน่ะ อืมต่อไปบ่ได้นอนดอกจักน้อยเกินดอก อืม <laughs> ไปพาผู้เจ้าบุกป่าฟ้าดง <laughs> หาเก็บเห็ดตกป่า เก็บหมากนั่น ณตอนนี้เราใครสบายยักน้อยเกิน <laughs> แซ่บจ้ะพี่น้องนะ เรื่องให้เบิ่งแซ่บอีหลีบ่ได้ว่าแซ่บข่อยเด้ <laughs> ผู้เจ้าจักสิแซ่บบ่แซ่บ กาดขึ้นเมื่อมื้อ ว่าคนตายไปให้ให้ซ้อมบ่ฝนตกแบบ <laughs> ถ้าว่าเหมาะกับการซ้อมเด้อพี่น้อง เพราะว่าฝนตกแบบเพิ่นสิให้ซ้อมบ่เนาะเพิ่นฮักเมียคือหยังเนาะ ดูแลสุขภาพเมีย <laughs> ก็ม่อมบาง <laughs> กินหยังข้อยก็อยากมาให้ผู้เจ้าเบิ่งเนาะจักข่อยเป็นอิหยังดอก มันสิมีคนเบิ่งบ่มีคนเบิ่งข่อยหรอก คันมักก็เบิ่งเลยพี่น้องบ่ได้ว่ากันเนาะ คันบ่มักก็เลื่อนผ่านก็โลกก็บ่ได้ว่า <laughs> มาหน้าปิดหลังไว้จ้ะเนาะ อืม คนผู้หายจะมีคนเบิ่งเจ้าอยู่ติข่อยก็ว่าจังซั่นล่ะ คนผู้งามพระเจ้าหลายหลายเนาะ จักงามใดเขาเจ้าสิหันมาเบิ่งคนผู้หายคือว่า <laughs> พูดสายแง่งกินข้างกินขิงต่างข้างเนาะ เจ้าว่า อุตส่าห์เบิ่งคนผู้หายซ้ำพอผู้เพิ่นดีเนาะ เขาเจ้าว่า หาสว่าเพิ่นสิหันมาเบิ่งข่อยคนผู้งามเขาเจ้าก็หลาย <laughs> แต่ว่าเพิ่นสิหันมาเบิ่งคนผู้หายจังข่อย อีกจักปีเนาะเนาะหันมาเบิ่งข่อยซะเกินจะหันไปเบิ่งคนผู้งามต่อ <laughs> เวลาเห็นวิดีโอเนาะพี่น้อง บอกเทคนิคเป็นจะมาเนี่ย เห็นไหมเจ้เห็นทั้งรูปเห็นทั้ง ห้องข่าวเห็นทั้งกับข่าว เห็นไหมทุกอย่างสวย มันลาปิดไปแล้วไปยอดเบิ้งหืมหอดไปเห็นหอดกับข่าว กล้องข่าวก็เห็นหน่อยหนึ่งหนึ่ง ตั้งกล้องบ่ปิด บ่เป็นน้ำขากล้องบ่ อืมของเฮ็ดบ่เป็นก็ว่า <laughs> หาโทษขากล้อง จัดฉากให้มันได้เป็นหยังอืม สถานที่มันคับแคบอย่าไปโทษสถานที่ โทษเจ้าของเฮ็ดบ่เป็นนี่ล่ะ มันไปอย่าเว้า ให้เว้ามานิดหน่อยน่ะ ต้มหนังอืม เผ็ดแล้วบ้าเนี่ย หมากนี่มันหมากอีหยังพี่น้อง หัวแดงๆนี่แม่เอิดหมากอีหยัง พวกเต้าเฟือก็เอามาต้มกินจำชื่อเลยภาษาไทยพี่เอิ้นอีหยังก่อน แซ่บ ขอบคุณขอบคุณหลายๆเลยจ้าเด้อค่ะมาเบิ่งเบญจมาสไตล์ข่อย โปรดกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ให้เบญจมาในเด้อจ้าเด้อ